สวัสดีครับวันนี้พบกับพี่ตุลย์ เดอะแชนแนล วันนี้เราจะมารีวิวมะพร้าวเผานะคะ นี่ค่ะจากบ้านแพ้ว อร่อยมากเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงยอดนักกินแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ เดี๋ยวลองชิมนะครับ อือหืออร่อยสดชื่นครับ สดชื่น ทุกคนดูครับเกล็ดหิมะ เกล็ดหิมะลูกใหญ่มาก โชว์กินให้ดูเลยครับ อืมเย็นเย็น อ๋อ อันนี้นะครับคือสุดยอด มะพร้าวเผาจากบ้านแพ้วนะครับอร่อยอร่อยถ้าได้กินเกล็ดนี่ครับจะสดชื่นชื่นใจมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาของพี่ตุลย์ เดอะแชนแนลแล้วครับ และถ้ามีเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปไหนฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะและฝากติดตามช่องพี่ตุลย์ เดอะแชนแนลด้วยนะคะนี้บ๊ายบายมากเลยนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ตั้งใจจริงนะคะตั้งใจจริงเดี๋ยวเดี๋ยวดูลิงก์ด้านล่างที่เราส่งมาให้นะครับ สามารถได้ซื้อได้ที่ตั้งใจจริงตั้งใจจริงนะคะเกล็ดมะพร้าวหกหอมอร่อยอร่อยชื่นใจเนื้อมะพร้าวก็เข้มข้นนะคะอร่อย สามารถซื้อได้ที่ตั้งใจจริงนะคะมะพร้าวหอมอร่อยมากเลยนะคะเกล็ดน้ำแข็งก็สดชื่นนะคะ